สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ คลิปนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่อง การรักษาแพะแกะครับ ที่เป็นหวัดเป็นไอ มีน้ำมูกแล้วก็จามครับ จะมีวิธีการรักษายังไง เราได้รวบรวมตัวยาที่เราใช้ในคอกในฟาร์มของชีลองฟาร์มครับ มารวบรวมให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับว่าทางชีลองฟาร์มใช้ตัวยาอะไรรักษา แพะแกะเป็นหวัดเป็นไอ จาม มีน้ำมูก อ่ามาดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนครับว่าทางชีลองฟาร์มไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ไม่ใช่คุณหมอ ไม่ใช่ปศุสัตว์นะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ มาให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้และศึกษาเบื้องต้นไปด้วยกัน ความรู้ได้มาจากการไปศึกษาค้นคว้าแล้วก็การไปอบรมมา แล้วก็แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ยาตัวแรกที่เราใช้ในการรักษาแพะแกะที่เป็นโรคหวัดไอ จาม มีน้ำมูก หรือว่าเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับ ยาตัวแรกคือยา เจนเทนเวสครับ ยาเจนเทนเวส มีสองขนาดครับ ขนาดบรรจุก็คือ ขนาดแรก ยี่สิบ มิลลิลิตร ยี่สิบ มิลลิลิตรครับ หรือว่า ยี่สิบ ซีซีครับ ขนาดบรรจุที่สองก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งร้อย ซีซีนะครับ วิธีการใช้ครับก็คือ ใช้รักษาโรค ทั้งระบบเฉียบพลันและเรื้อรังครับ รักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร รักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เนื่องมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ขนาดและวิธีการใช้ ก็คือ ใช้ ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ สิบ กิโลกรัม ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ สิบ กิโลกรัม หรือพูดอีกในหนึ่งคือ หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ ยี่สิบ กิโลกรัม หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ ยี่สิบ กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ ยาตัวนี้ ยาตัวนี้ก็คือยาเจนเทนเวสครับ ต่อมายาตัวที่สองก็คือยา อะม็อกซี่แคลครับ อะม็อกซี่แคล แอล เอ ครับ สังเกตดีครับ ลงท้ายด้วย แอล เอ นะครับ อะม็อกซี่แคล แอล เอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้สำหรับ แพะ แกะ สุนัข แมว สุกร และวัว ใช้ได้ด้วยกันครับ ใช้เกี่ยวกับการรักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินหายใจ ทั้งโปรแกรมบวกและโปรแกรมลบนะครับ ลดไข้แก้ปวด ใช้รักษาหวัดไอจามได้ครับ ยาอะม็อกซี่แคลนะครับ อะม็อกซี่แคล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอล เอ นะครับ ลงท้ายด้วย แอล เอ ขนาดและวิธีการใช้คือใช้หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสัตว์สิบกิโลกรัม ใช้หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสัตว์สิบกิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย แอล เอ นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าต้องฉีดยาวันเว้นวัน ฉีดยาวันเว้นวัน ฉีดอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้ง ฉีดอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งครับ ข้อห้ามใช้นะครับ ห้ามใช้ในสัตว์ที่แพ้ยาจำพวกยา เฟนิซิลินนะครับ และก็ยาเซฟโลสปอรินนะครับ ยาเซฟโลสปอริน แล้วก็ห้ามใช้ในสัตว์ที่มีฟันแทะครับ เช่น หนู พวกหนูตะเภา หนูแฮมสเตอร์ เป็นต้นนะครับ ยาตัวที่สาม ยาต่อมาก็คือยาออกซิคลีนนะครับ ยาออกซิคลีน เป็นยาปฏิชีวนะสามารถดูดซึมเข้าไปยังกระแสโลหิตได้ครับ กระแสเลือดได้ ใช้รักษาโรค เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง เช่นโรคโพรงจมูกอักเสบ ข้อบวม โรคแทรกซ้อนทาง เซนโมเนล่าครับในหมู โรคไฟลามทุ่ง ไข้หวัดหมูเป็นต้นนะครับ เกี่ยวกับการรักษาไต ท่อปัสสาวะอักเสบ เต้านมอักเสบ ตาแดง ในโค ในกระบือครับ แล้วก็โรคเกี่ยวกับโรคหนอง ฝี บาด บาดแผลที่เป็นอักเสบครับ ส่วนวิธีการใช้ก็คือใช้หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสัตว์สิบกิโลกรัม หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสัตว์สิบกิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อติดต่อ ก็มียาขนาดทั้งหมดก็คือ มีขนาดหนึ่งร้อยซีซีกับห้าสิบซีซีหรือสิบซีซีก็มีครับ มีขายครับ ต่อมาก็คือยา ยาครับ ยาตัวที่สี่ก็คือยา ออกซิเตตราไซคลีนครับ ยาออกซิเตตราไซคลีนจะรักษาโรค เกี่ยวกับการติดเชื้อแบคทีเรียนะและโรคปอดอักเสบครับ และโรคปอดอักเสบ ป้องกันและรักษามดลูก และเต้านมอักเสบ รักษาเกี่ยวกับโรคพยาธิ เม็ดเลือด และโรคเกี่ยวกับเลปโตสไปโรซิสครับ หรือโรคฉี่หนูครับ วิธีการใช้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ สุกรโคแพะหนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสัตว์สิบกิโลกรัม สุกรโคแพะ ฉีดหนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสัตว์สิบกิโลกรัม หรือยี่สิบมิลลิลิตรต่อน้ำหนักสัตว์หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ยาที่ทางชีลองฟาร์มก็ใช้เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ แก้หวัดไอจาม หรือว่าเป็นน้ำมูกสำหรับแพะแกะก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวยาอื่นที่เราไม่ได้ซื้อมาไม่ได้ทดลองก็ อยากรู้ก็ค้นคว้าในสื่อโซเชียลเลยครับ หรือว่าติดต่อสอบถามกับท่านคุณหมอปศุสัตว์ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ